สวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและผู้ที่คลั่งไคล้การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่วงของ Crypto Today วันนี้เราเปิดขึ้นมาด้วยดัชนีความโลภและความหวาดกลัวในตลาด Fear and Greed Index อยู่ในอันดับที่ 70 วันนี้มูลค่าตลาดของสกุลเงินดิจิตอลทั่วโลกอยู่ที่ 1.8 ล้านล้าน การเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ 4.34% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และ 117.62% ของการเปลี่ยนแปลงเมื่อ 1 ปีที่แล้ว ณ วันนี้มูลค่าตลาดของ Bitcoin อยู่ที่ 854 พันล้าน ซึ่งคิดเป็น 47.5% ในขณะเดียวกันมูลค่าของ Stablecoin อยู่ที่ 132 พันล้าน และมีส่วนแบ่งการตลาดเป็น 7.33 ของมูลค่าตลาดคริปโตรวมทั่วโลก โดยณเวลาปัจจุบันเรายังเหลือเวลาอีก 116 วัน 12 ชั่วโมงสำหรับ Bitcoin Halving ปี 2024 ที่กำลังจะมาถึง โดยรางวัลบล็อกของ Bitcoin จาก 6.25 จะเหลือแค่เพียง 3.125 ตามปกติ โดยจำนวนบล็อกปัจจุบันทั้งหมดของ Bitcoin นั้นอยู่ที่ 823,219 บล็อก จำนวนบล็อกก่อน Halving อยู่ที่ 16,781 บล็อก ล่าสุดวันนี้ราคาของ Bitcoin นะ เวลาปัจจุบันมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 1,494,087 บาท โดยณเวลาปัจจุบันวันนี้เหรียญโทเค็น LUNC ได้มีการเผาไปแล้วทั้งหมด 86,000 ล้าน 519,935 ล้าน 575,506 โทเค็น LUNC จากอุปทานทั้งหมดอยู่ที่ 6 ล้านล้าน 820,800 790,480 อุปทานหมุนเวียนของโทเค็นอยู่ที่ 5 ล้านล้าน 859,363 ล้าน 358,562 โทเค็น ปริมาณการตลาดของโทเค็น LUNC นั้นอยู่ที่ 62,000 ล้าน 480,877.715 ดอลลาร์สหรัฐ ในฝั่งของทิศทางการ burn โทเค็นชิบะเองล่าสุดวันนี้การเผาไหม้ทั้งหมดจากการจัดหาเริ่มแรกของชิบะอินุนั้นอยู่ที่ 410 ล้านล้าน 697,827 ล้าน 112,626 ชิบะ ในฝั่งของอุปทานรวมสูงสุดของชิบะอินุนั้นอยู่ที่ 999 ล้านล้าน 982,390 ล้าน 953,164 ในฝั่งของอุปทานทั้งหมดอยู่ที่ 589 ล้านล้าน 302,172 ล้าน 887,373 อุปทานหมุนเวียนของชิบะอินุล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 580 ล้านล้าน 966,166 ล้าน 870,459 โทเค็นชิบะอินุ ในฝั่งของการวางเดิมพันในโทเค็นชิบะอินุสำหรับนักลงทุนนั้นอยู่ที่ 8 ล้านล้าน 3 36,006,116,914 โทเค็นชิบะโดยอัตราการ burn rate ของ Shiba Inu ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นติดลบลงไป 91.70% ในฝั่งทิศทางราคาของเหรียญโทเค็น Terra Classic LUNC เองล่าสุดเช้านี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 1507 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 0.93% ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด Snapper ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดงบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงมีแรงขายมากกว่าแรงซื้อในฝั่งทิศทางของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง MACD เองล่าสุดวันนี้เส้น MACD ของเรายังคงอยู่ต่ำกว่าระดับของเส้น Signal Line ซึ่งบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงอยู่ในฝั่งของการถูกเทขายมากกว่าแรงซื้อเช่นเดียวกันแต่ในฝั่งของ Volume MACD เองล่าสุดตอนนี้เริ่มที่จะส่งสัญญาณว่าแรงซื้อนั้นเริ่มที่จะมีมากกว่าเมื่อวานนี้โดยล่าสุดตอนนี้เหรียญนั้นเริ่มที่จะมีการส่งสัญญาณว่าจะมีการเพิ่มขึ้นในระยะสั้นโดยเรายังคงมองว่าหากเหรียญพุ่งขึ้นมาได้จริงนั้นต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่สำคัญที่ระดับราคา 167 หากเหรียญร่วงลงมานั้นอาจต้องเผชิญกับระดับแนวรับที่สำคัญที่ระดับราคา 141 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในฝั่งทิศทางราคาของเหรียญโทเค็น Shiba Inu เองล่าสุดเช้านี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 109 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 0.28% ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด Snapper ของเรานั้นยังคงอยู่ในโซนสีแดงเช่นกันในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง MACD เองล่าสุดตอนนี้เส้น MACD ได้ตัดผ่านต่ำกว่าระดับของเส้น Signal Line ซึ่งเตือนนักลงทุนถึงการถูกเทขายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตในฝั่งของ Volume MACD เองเรายังคงเห็นแรงขายที่ถูกเทขายมากกว่าเมื่อวานนี้เล็กน้อยโดยเรายังคงมองว่าเหรียญ Shiba Inu นั้นยังคงอยู่ในความเสี่ยงที่สำคัญว่าเหรียญนั้นอาจจะถูกเทขายลงมาได้ในอนาคตและสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่เห็นว่าคลิปวิดีโอของเรานั้นมีประโยชน์และมีข้อเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับเพื่อนๆในการลงทุนก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ